ทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
ครับสวัสดีครับเชิญนั่งครับ นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับด้วยโปรแกรมอะไรครับ Scratch นะครับ Scratch หรือพวกเราชอบเรียกกันว่า แมวส้มนะครับซึ่งก็จะเป็นพื้นฐานของโปรแกรมนะครับในการเขียน Block-Based Programming นะครับ Block-Based Programming นะครับซึ่งนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับเรามาดูในเรื่องของวัตถุประสงค์นะครับที่เราจะเรียนในวันนี้ก่อนนะครับวัตถุประสงค์ก็คือมีอยู่3ข้อนะครับหนึ่งเลยนะครับนักเรียนจะต้องอธิบายแนวคิดพื้นฐานของโปรแกรมนะครับของการเขียนโปรแกรม Block-Based Programming ได้ นะครับ2นะครับนักเรียนจะต้องเขียนโปรแกรมนะครับด้วยโปรแกรม Scratch นี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็3นะครับนักเรียนจะเห็นความสำคัญนะครับของการเขียนโปรแกรมนะครับนะครับพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวครูบอยมีกิจกรรมนะครับก่อนเข้าสู่บทเรียนของพวกเรานะครับมีเกมเล็กๆน้อยๆนะครับมาให้พวกเราได้ทดสอบลองเล่นนะครับโอเคนะครับก่อนที่เรานะครับจะเข้าสู่บทเรียน นะครับครูบอยมีเกมนะครับเป็นการเกม ฝึก IQ นะครับความเร็วของนักเรียน นะครับก่อนที่เราจะไป เริ่มนะครับ การเขียนโปรแกรมของเรานะครับทีนี้ให้นักเรียนเข้าสู่หน้าเว็บ Kahoot นะ เราเรียกว่าเกมนี้เป็นความไวของปีศาจ ใครที่ตอบถูกแล้วก็ตอบเร็วที่สุด คะแนนจะได้เยอะกว่าเพื่อน ดังนั้นนะครับให้นักเรียนอ่านคำถามดีๆนะครับแล้วก็ตอบตามรูปทรงของเลขาคณิต หรือต ตอบตามสีก็ได้ นะครับ ซึ่งนักเรียนจะต้องเลือกตอบคำตอบอยู่ที่เครื่องของตนเองนะครับแต่อ่านโจทย์คำถามอยู่ที่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวครูบอยก็จะอ่านให้ด้วย พร้อมหรือยังครับ พร้อมยังฝั่งซ้ายฝั่งขวาพร้อมหรือยัง ตรงกลาง พร้อมแล้วนะครับ Are you ready? Go! คำถามแรกครับเติมเติมเติม อะไรเอ่ย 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 ชาวนามีแกะ 17 ตัว ทุกตัวยกเว้น 9 ตัวตายหมด ถามว่าชาวนามีแกะเหลืออยู่กี่ตัว7 8 9 10ไหน เอาละครับตอบมาแล้ว7คนนะครับ10แล้ว10แล้ว10แล้วเหลือเวลาอีก7วินาที5 4 3 2หมดเวลา คำตอบที่ถูกก็คือ9ตัวนักเรียนครับจำคำถามดีๆ 9 8 7 6 5 4หมดเวลา ตอบอะไรครับตอบ C B run เห็นฉันวิ่งไงก็แชมป์ในการตอบคำถามอะไรเอ่ยที่สามปลายฟ้าและดาว ที่สองมดแดงและที่หนึ่ง คุณ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยโอเค เก่งมาก ไหนครับสนุกไหมครับ โอเคนะครับลำดับแรกนะครับให้นักเรียนเข้าสู่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Scratch นะครับ SCRATCH นะครับก็คือโปรแกรม Scratch นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปในส่วนของตัวแรกเลยนะครับอันนี้เป็นของบริษัทของ MIT นะครับเจอหรือยังครับ เจอแล้วนะครับคลิกเข้ามาแล้วนะครับถ้านักเรียนคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอหน้าเว็บไซต์ตัวนี้ นี่นะครับเป็นตัวแรกนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นโปรแกรมนะครับที่ใช้สำหรับนะครับการเขียนโปรแกรมแบบ Block-Based Programming นะครับ Block-Based Programming คืออะไรก็คือเป็นโปรแกรมที่เป็นในลักษณะของการลากวาง นะครับต่อบล็อกต่อบล็อกต่อบล็อกนะครับในชั่วโมงก่อนๆนะครับครูบอยได้พวกเราเรียน basic นะครับเกี่ยวกับ code.org แล้วนะครับเป็นการต่อบล็อกเรียงกันแล้วก็ให้คำสั่ง run ตามที่เรา สั่งการนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการเดียวกันเลยกับโปรแกรมของ code.org นะครับ นะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับทดสอบนะครับเขียนโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของโปรแกรม Scratch นะครับ เมนูด้านบนนะครับ เป็นในส่วนของอะไรครับ เหมือนกับโปรแกรมทั่วไปเลยนะครับ ก็คือเป็นในส่วนของเมนูนะครับ เมนูจะมีอะไรครับ มี setting setting ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะแปลว่าเป็นการตั้งค่าของโปรแกรมนะครับสองแฟ้มลองคลิกดูแฟ้มมีอะไรบ้างครับแฟ้ม ในเมนูแฟ้ม เมนูแฟ้มที่สามเหลี่ยมเล็กๆลงมามีอะไรครับ มีคำว่าใหม่ ใหม่ในที่นี้ก็คืออะไรครับ การสร้างเอกสารชิ้นใหม่ นะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอัปโหลดจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ ก็คือ เราทำงานเสร็จแล้วหรือเรามีไฟล์งานนะครับ ของเราอยู่แล้วที่ดาวน์โหลดไว้ที่เครื่องนะครับ สามารถอัปโหลดขึ้นมาในโปรเจกต์นี้ก็ได้นะครับ หรือ บันทึกนะครับลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนั่นก็คือ นะครับ งาน มาดูนะครับในส่วนของพื้นที่ของเวทีของพวกเราก่อนครูบอยจะไปเพิ่มฉากหลัง นักเรียนมาที่ฉากหลัง นะครับ ฉากหลังปึ๊บคลิกเข้าไปปึ๊บก็จะมีฉากหลังที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ให้นักเรียนสามารถเลือก นะครับนักเรียนเลือกฉากหลังเอาเป็น blue sky ก็ได้นะครับ blue sky เห็นไหมเอ่ย ตลอดเลย นี่ได้ยังครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี นะครับ โอเคง่ายไหมครับง่ายไหม ยากไหมครับ ยากไหม ยากไหม ไม่ยากเลยนะครับทีนี้นะครับเราจะมาทำชิ้นงานของพวกเรา นะครับโดยครูบอยจะกำหนดให้นักเรียนนะครับ สร้างตัวละครนะครับ อย่างน้อย 2 ตัวนะครับ โดยมีการเคลื่อนไหวแล้วก็สื่อสารกัน นะครับ มีการเคลื่อนไหวแล้วก็สื่อสารกันนะครับ เอาเวลาการทำกี่นาที 10 นาทีพอเนาะ 10 นาทีพอ นะครับ 10 นาทีพอ เดี๋ยวจะให้นักเรียนมานำเสนอหน้าชั้น แล้วก็ไปสอบถามว่านักเรียนใช้โปรแกรมอะไรในการเขียนด้วยนะครับ โอเคนะครับหมดเวลาแล้วนะครับทุกคนวางมือลงนะครับ ทีนี้เราจะมาดูชิ้นงานนะครับของนักเรียน นะครับ โดยครูบอยจะสุ่มนะครับสุ่มก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูผลงานของเพื่อนๆพวกเรานะครับในห้องนะครับ เดี๋ยวครูบอยจะสุ่มมาก่อนนะครับเอาสัก2คนดีเนาะ2กลุ่ม2เครื่องนะครับเครื่องแรกนะครับเรามาดูนะครับผลงานของเพื่อนกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ของใครเลยครูบอยขยายจอใหญ่ นี่ กลุ่มนี้ครับนี่ฟุตบอลนะครับของใครของโซเชียลนะครับของโซเชียลเชิญโซเชียลมาหน้าห้องครับเดี๋ยวมาอธิบายโค้ดคำสั่งนะครับมาอธิบายโค้ดคำสั่งให้เพื่อนในห้องฟังนะครับเชิญครับผม มาเลยครับแป๊บเดียวครับ เชิญครับผมเลื่อนหน้าจอเดี๋ยวครูบอยเลื่อนหน้าจอให้ นะครับ โอ้ของโซเชียลเป็นอะไรครับเป็นการแข่งขันฟุตบอล เชิญหน้าห้องเลยลูกยืนตรงกลางหน้าห้องเลย มาดูชิ้นงานนะครับของโซเชียล เป็นไงครับ โอ้ ไอเดียดีมากเลยทำฟุตบอล2ทีมนะครับ มีการแข่งขันฟุตบอลนะครับ เดี๋ยวครูบอยเลื่อนดูโค้ดคำสั่งก่อน โซเชียลใช้โค้ดคำสั่งอะไรบ้างนะ มีในส่วนของตัวนี้ใช่ไหมครับ คำสั่งตัวนี้นะครับคำสั่งตัวนี้นะครับเขียน โซเชียลมีการเปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนให้มันกดปุ่มเองนะครับกดปุ่มเองกดปุ่มเองนะครับคำสั่งอยู่ตรงไหนใช้คำสั่งอะไรครับ ชี้บนจอได้เลยลูก คำสั่งตัวไหน เปลี่ยนแกน y แล้วก็แกน x นะครับโดยที่กดปุ่มขึ้นเป็นยังไงครับ กดปุ่มขึ้นก็จะขึ้นนะครับถ้ากดปุ่มลงแกน y จะเป็นอะไรครับ ก็จะลงโดยใช้กำหนดค่า -10 เป็นอะไรครับ โอ้ยนี่น่ารักมากเลยเป็นอะไรครับ แม่จ๋าลูกหิวข้าวจ้าแม่ไก่เอ้ยไอเดียดีมากเลยกลุ่มของใครเลย ของปลายฟ้ากับดาวมาเชิญหน้าห้องครับผม มีการเคลื่อนไหวด้วยนะครับไอเดียดีมากเลยนะครับมีอะไรครับมี background ที่เป็น นะครับมีอะไรบ้างครับส่วนแม่ไก่มีอะไร ชนคอใช่ไหมครับ แล้วแม่พูดว่าจ้าตลอดเลยชวนซ้ำตลอดนะครับ โอเคเห็นไหมครับง่ายไหมครับแบบนี้ก็เป็นการ์ตูนเรื่องสั้นได้แล้ว นะครับเราสามารถออกแบบสร้างการ์ตูนก็ได้ นะครับโอเคขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนหน่อยเชิญครับเชิญครับ นะครับ เห็นไหมครับว่ากิจกรรมในวันนี้นะครับนักเรียนได้เรียนรู้การเขียนโปรแกรมเบื้องต้น นะครับได้เรียนรู้การสร้างโปรแกรมด้วย Block-Based Programming นะครับนักเรียนก็เขียนโปรแกรมได้นะครับแล้วก็เห็นความสำคัญของการ เขียนโปรแกรมอีกด้วยนะครับซึ่งชิ้นงานของนักเรียนนะครับเดี๋ยวครูบอยจะให้พวกเราเนี่ยส่งหาคุณครูบอย นะครับ เห็นไหมครับการเขียนโปรแกรมเนี่ยไม่ยากเลย นะครับซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถเอาไปดีไซน์หรือออกแบบนะครับใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบบางเครื่องครูบอยเห็นออกแบบเป็นห้องนอน หรือห้องนอนนะครับก็มีนะครับบางคนทำเป็นสวนสัตว์เป็นสนามฟุตบอลนะครับเป็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงการเลี้ยงไก่ก็ได้นะครับขึ้นอยู่ที่ว่านักเรียนจะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบในรูปแบบไหน นะครับเดี๋ยวชั่วโมงหน้านะครับเดี๋ยวเรามาเจอใหม่ กันใหม่นะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับในขั้นที่สูงขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับได้ชิ้นงานนะครับ โปรแกรมของพวกเราหนึ่งชิ้นงานแล้วนะครับเดี๋ยวครูบอยก็จะให้คะแนนของพวกเรานะครับถือว่าพวกเราเนี่ย ตั้งใจเป็นอย่างมากขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบการนำ เพียงเท่านี้นะครับหัวหน้าเชิญครับ
ทั้งหมดลง